ภาพปัญหาในอดีตจากคนที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง ซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายจากส่วนกลาง และไม่ตรงตามความต้องการของท้องถิ่นกำลังจะถูกทำให้ลบเลือนหายไปในไม่ช้า
เมื่อสำนักงาน กพร.ได้ดำเนินโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่หรือ นปร.เพื่อสร้างข้าราชการที่มีสมรรถนะสูงเข้าสู่ระบบราชการ โดยหนึ่งในพันธกิจที่สำคัญคือการให้นปร.ได้ไปฝึกปฏิบัติราชการจริงกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งจะทำให้นปร.ได้รับประสบการณ์อย่างมากมาย
การที่น้องๆนปร.ได้มาทำงานในภูมิภาคในชนบทเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าทำให้น้องๆเหล่านี้จะได้เห็นชีวิตอยู่ในชนบท และเมื่อน้องๆเหล่านี้ได้มีโอกาสไปทำงานในส่วนกลาง หรือมีโอกาสไปกำหนดนโยบาย เขาจะนำปัญหาและอุปสรรคในภูมิภาคเนี่ยไปเป็นประโยชน์ในการวางแผนในการกำหนดนโยบาย ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของสังคมไทย
หลากปัญหาในหลาย ๆ ท้องถิ่นชนบทที่สั่งสมมาอย่างยาวนานอาจไม่ต้องรอวันแก้ไขอีกต่อไป หากนปร.ได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพที่ตนมีในการปฏิบัติราชการ
ความเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็มาพร้อมกับความที่กล้าที่จะนำเสนอความคิดของตัวเอง และก็กล้าที่จะแสดงออก ซึ่งสอดคล้องกับสภาวะความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เท่าทันกับเหตุการณ์ และผมเชื่อว่า นปร.หรือนักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นความหวังของระบบราชการ และเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในอนาคตได้ครับ
นอกจากการฝึกปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาค นปร.ยังจะได้รับการฝึกงานด้านนโยบายในส่วนกลางกับปลัดกระทรวงหรืออธิบดี และยังจะได้ไปเรียนรู้งานกับเอกอัครราชทูตไทยณสถานทูตไทยในต่างแดน อีกทั้งยังจะมีโอกาสได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากการได้ไปฝึกงานกับ CEO ผู้บริหารภาคเอกชนชั้นนำของประเทศ ซึ่งเมื่อสำเร็จผ่านโครงการ จะทำให้มีข้าราชการรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพสูง เช่น นปร.เข้าไปเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงระบบราชการของไทย เพื่อการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติที่วางไว้
เพื่อนร่วมงานที่มีความหลากหลายทางด้านความรู้ คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งแรก ๆ ที่ทุกคนจะได้ในการเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
โอกาสที่คนคนหนึ่งจะได้ฝึกงานกับผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ยากมากๆ ผมเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบราชการนั้นครับ
ทำให้ปางได้เปิดโลกมากขึ้น รวมถึงได้รู้จักเครือข่ายนปรนะคะ ซึ่งในต่อไปที่ปางจะปฏิบัติราชการ ก็จะได้มีพี่ๆคอยช่วย support แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ผมว่าข้าราชการทุกๆ คนทุก ๆ ท่านนะครับก็ควรที่จะพร้อมรับสำหรับการเปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะผมคิดว่าระบบราชการเองต้องเป็นระบบราชการที่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและก็อนาคต
โครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่หรือ นปร.ยังต้องการบุคลากรจำนวนมากเพื่อเข้าร่วมโครงการ และเพื่อเป็นการสร้างคนเก่งพัฒนาคนดีสู่การเป็นข้าราชการรุ่นใหม่ สำนักงานกพร.ได้เปิดรับสมัครคัดเลือกผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการที่
โทร 02-141-9017-18 หรือ Facebook Fanpage นักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่